สวัสดีครับ วันนี้ผมมีคาถาของหลวงพ่ออุตตมะ มาฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับ คาถาบทนี้ ท่านได้กล่าวกับลูกศิษย์ของท่าน ไว้ก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์นี้หลายปี โดยท่านกล่าวว่า หากเมื่อใด สิ้นบุญผู้หลักผู้ใหญ่ที่มีอำนาจในบ้านเมืองของเรา จะเกิดเหตุการณ์ภัยพิบัติและโรคระบาด ทำให้ผู้คนล้มตายเป็นจำนวนมาก ในภาวะที่เกิดเหตุโรคระบาด ท่านได้กล่าวกับลูกศิษย์ว่า ให้ทุกคนหมั่นท่องคาถาบทนี้ให้บ่อยๆ เพื่อที่จิตจะได้เป็นสมาธิ ไม่วอกแวกหวั่นไหว กับโรคระบาดที่เกิดขึ้น เรามาเริ่มสวดพระคาถาบทนี้กันนะครับ เตชะสุเนมะภูจนาวิเว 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 เราสามารถที่จะสวดคาถาบทนี้ได้บ่อยๆ ขอให้ทุกคนมันสวดคาถาบทนี้นะครับ และขอให้ทุกคน ปลอดภัยจากโรคโควิด ที่กำลังระบาด ที่กำลังระบาดอยู่นี้ ด้วยนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีครับ